ของดูแลหนูแล้วก็ลูกบ้านของค่ะ ขอให้อากงมีความสุขนะอายุยืนหมื่น
ขอขอขอบใจขอบใจขอบ
ปี
จากนี้ไปขอให้ร่ำขอให้รวยขอ
นี่ขนาดเจ๊ปุกนะครับเนี่ย โอ้โห บอกแล้วเก่งทุกคนไม่เหลือ ยังไม่ทัน คือตอนนี้
ปีใหม่ไทยของอากง ขอบคุณอากงนะที่ดูแลหนูจนสุขภาพแข็งแรงคุ้มครองหนู
ตุ๊กตา
เจ๊อะไรของขึ้น
หากหนูทำอะไรล่วงเกินอากงไปขอประทานอภัยอากงด้วยนะคะขอให้อากงมีบารมีสูงขึ้นไปค่ะอายุยืนหมื่นปี
ขอให้โชคดีโชคดีอ้าว
รับพรนะครับ
อ้าวเออ มากขอบใจมากนะมีความสุขกันเยอะๆนะขอบใจ
เดี๋ยวบอก หนูรักอากงจ้า
รักลือ
ให้ลูกหลานมีความสุขอากงมีสุขเนี่ยกว่าหนูอีกนะ
โอ้ขายกำไรงามๆนะ
โอเคเออโอเคน้อง thank you
ผมสั้นมันลากหัวได้นี่นะ
อ่า ตัดผมมาเพื่อสิ่งนี้
รับทรัพย์รับโชคมีความตายด้วย โอ้ โชคดี
รับพรนะครับ
โอ้โหชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ที่ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองหนูขอให้อากงมีอายุยืนหมื่นปีค่ะ
ใจขอบใจ
อากงขอบคุณนะ
มีความสุขรับทรัพย์รับโชคโชคดีเงินทองไหลมาเทมาอ้าวรับน้องใหม่เอออ้าว เออ
โอ้โหสดชื่นนะครับ อ่าน้องยิงน้องยิงแล้วน้องยิงพี่แล้วยิงเลยเออ
มีอายุยืนหมื่นปีนะคะขอบพระคุณอากงที่สั่งสอน
ขอขอขอ ใจขอบใจ
น้องไปยิงทุกคนเลยไปยิงทุกคน
ดีโชคดีอ้าว โอ้โหโอ้โหอ้าว โอ้ ช่ำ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 เออ รับทรั รับรับโชคร่ำรวยเงินทอง
โอ้โห
แป้งมาแป้งมาแป้ง
อะไรนะพี่อีกถังหนึ่งอีกถังอีกถัง โอ้โหมีอะไรติดหน้า
มามารดน้ำกับแม่เดี๋ยวมารดน้ำกับแม่
โอเค เรียบร้อยครับก็บนอื้อ แน่ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ สดชื่นไหมครับแม่
สดชื่น
ชุ่มฉ่ำเลย โอ้โหทำไมมันเย็นขึ้นเรื่อยๆ
เออ
อาบน้ำเราต้องปะแป้ง อาบน้ำเราต้องปะแป้งเอออาบน้ำเราต้องปะแป้ง รวยร่ำรวยร่ำรวย เอาปะแป้งมาปะแป้งหน่อยเอาปะแป้งหน่อยแล้ว
ปะปะแป้งครับปะแป้งเฮียเลี้ยงหน่อย อ้าวลุง เอ
เอาแป้งมาแป้ง
แป้งมาครับแป้งลงแป้งลงแป้งไหนแป้ง โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ไม่เดี๋ยวไปดูคลิปนะพี่ปู เมียจ๋าก็ไม่เว้น โยยก่อนนะ โอ้โหแก๊งนี้สุดยอด โอ้โห เออ เออ แป้งลงครับแป้งลง กำนันจัด เออ อืม อืม อืมครับในขณะที่ทุกคนกำลังมันนะครับแล้วดูหน้าเฮียผมนะครับ อะไรมัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้เอาไหมโอเคหมู่สามสี่ โอ้โหสุดยอด แป้งลง
เอาแม่ก่อนแม่ก่อน
อ่ รับพร
เอาเอาเลยเอาเลย
สามสี่ แป้งลง
เอาละเออ
โอ
เก่งมากโอ้
้
อันนี้ไม่ค่อยเอียงแล้วไม่ค่อยเอียงแล้วเอาปะแป้งหน่อย
เออ ปาแป้ง
ปะแป้งหน่อยเออ
ไม่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
สามสี่ แป้งลงแป้งลง สุดยอดครับนี่มือปืนของเรา เออสามสี่
ไม่ล็อก อะไรเอา
สามสี่ แป้งครับแป้ง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ตาอ้วตาอ้ว
อ่า เจ๊ต้อยโอ้โหน่ารักน่ารักเออน่ารักน่ารัก โอ้โห แป้งลงแป้งลง สามถังครับพี่ หาเงยหน้าหน่อย
ปะแป้งปะแป้งหน่อย
แป้งหน่อย
อันนี้ไปไว้ที่ทำงานนะไปไว้หาไปใส่ปลาไหลอะไรก็ คือปากกา โชคดีโชคดี อ่าผมตั้งลากหัวได้
โอ้
ผู้ชายสองสามขังผู้หญิงต้องสาม
ฮะ
เอาลากมา
รวยจัดไป
ลาก
โอ้
อ้าวปะแป้ง อ้าวรออะไรอ้าว
สาามสี่ เฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจ สามสี่ เออ เฮ้ย สุดยอดเอาอีกครับเอาอีก อ่าแป้งลงแป้งลง โอเค สามสี่ เออ เออ ไข่น้ำเย็นเอาไว้ที่หลังไว้ที่หลังเออ เออ
น่ารักที่สุดเลยลูกสาวโอ้ยแต่ละ หัวเห
เออ
ดิ้นเป็นกุ้งเลย
เจกบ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 เจ
ยังยังอัวยังไม่ได้ลาดเลย อัวยังไม่ได้ลาด
ครับเดี๋ยวกงลาด เออพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงกำนันพี่เลี้ยงกำนัน เออ สามสี่ เออโอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องอ้าวพี่แนนยังไง
แป้งปะแป้งปะแป้งเออปะแป้ง
โอ้ โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหตัวนี้โอ้โห อ่าเต็มที่เลยครับพี่โจ โอเค เอาสามสี่จับ เอา เอาเล็งหน่อยเล็งหน่อย ลาดหน่อย เออ สุดยอดเออ เออ เออ ยอด
อากงจับหนูนานเกินไป
แป้งลงครับแป้ง มาอยู่ที่หน้าผมหมดเนี่ย น้องคนนี้ใครอ่ะเราจะจัดการได้ไหม <laughs> น้องย่าเองนะลูก อ่าสามสี่ เออ เออ โอ้โหน้องใส่ไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย
เอ
อย่าลืม
ครับ
ให้เดียด้วยนะคะ
เฮียหยุดเฮียหยุดเฮียหยุดโอ้ย อะไร สามสี่ หน้าไว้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  เฮ้เฮ้เฮ้ โกง ไอ้เวยเฮียเองเฮียเอง โกงจัดเลยครับ เสียงครับ เอออะไรอ่ะใครทำอะไรเฮียใครทำอะไรเดี๋ยวเซ็นเซอร์แป๊บ ใครทำแข่งเข้าตูดอ่ะ สามสี่ไป เออ ไว้จัด แถม เออ
อุ่นจังเลยคุณ
เออเออเออ ลุงลุงโอ้โหพี่อย่าไปทำร้ายเขา เฮ้ย โอเคครับกง อ่าขอให้กงอายุยืนหมื่นปีครับครับเสียกงที่ดูแลลูกหลานลูกศิษย์ลูกคนนี้นะครับกงครับเสียกงครับขอบคุณกงที่ดูแลผมและครอบครัวครับกง พ่อกง
น้ำมังเล่นน้ำกับเขาหน่อย
ครับเสียครับ
มาให้ตกเข้าก่อนเปล่า
ครับ
เอาแบบเป็นละลายได้ไหมเป็นก้อน
ลงไปก่อน
ละลาย
นะครับ
โอ้ยยังอยู่เลยอ่ะดูดิ
อ่านิดหน่อยนิดหน่อยใจเย็นนะทุกคนนะ นิดนิดนึงนิดนึงลูกเป็น เออคิดฝากโทรศัพท์ ยินดีด้วย อ่า เจเบียร์ เจเบียร์ เจ อ๋อพี่พุกอีกเหรอ
อยู่ในตัวเต็มเลยอ่ะ เดินไปไหนก็น้ำแข็ง
หัวเตียงนอนครับว่าทำให้แล้ว ลุกขึ้นยืน
สาม ยังไม่ยืนเลย สามสี่ ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรขอเย็นขอเย็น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 เออ เออน้ำแข็งไม่มีเอาดอกไม้ไปแล้วกัน เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเข้าหากงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกงรถหน่อยกงรถหน่อยเออกงรถหน่อยกงรถหน่อย กงรถหน่อยเดี๋ยวกงรถก่อน กงรถก่อนแล้วเออ สามสี่
กูอุตส่าห์อยู่เงียบ
เอออยู่เงียบๆโจทย์เพียบนะครับ เออ
บอกเลยกางเกงในสีดำ
โอ้ยน้ำอุ่นอย่างนี้
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะต่อต่อ เอาอีกเอาอีก ไปเร็วๆตะวันตะวันเลยตะวันตะวันตะวันเลยตะวันเลย
มาทั้งถังเลยพี่ปุ๊ก โอ้ยน้ำแข็งทั้งถังเลยพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กรถเทศบาลมาแล้วพี่ปุ๊ก
ยกใครไปทำลายทีมกูมา
อากงไม่ยอมยื่นมือให้น้องอ่ะ
ยิงเองลูก โอ้ยรอฟิล์มนาน เอ้า
เบียร์ ของเบียร์นะเนี่ย เทเทให้ฟิล์มแบบว่าเดี๋ยวมือเย็น ฟิล์มน้องฟิล์มน้อง พี่วานพี่วานต่อเลยเหรอพี่วาน สองคนนั้นทำอะไรอ่ะสองคนนั้นทำอะไรอ่ะ เข้ามาเถอะ มาเถอะ
เฮ้ยอย่าทำ อย่าทำเจ๊
ไม่ไม่ต้องยกถังแล้วเดี๋ยวยกน้องไปนั่งในถังก็ได้
ไม่ใช่พี่เหรอ ครับลูกอยู่ลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่ บายบายปืนน้องเหรอ
อย่าแกล้งปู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 
ปู่ครับปู่ครับ โอ้เราก็รู้จักกันมานานนะปู่โอ้ย เอางานนี่ปู่เองลูกใจเย็น
เอาย่าอุ่นๆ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  เอาย่าอุ่นๆย่าย่า
อ่ะโอนโอน
เอาน้ำอุ่นพอย่า ย่าน้ำอุ่นย่าน้ำอุ่นแข็งตามทีหลัง
อุ่นแล้วนะ
อันนี้อุ่นใจเย็น ที่เหลือของเบียร์ ให้เบียร์
เบียร์ขอสามถังอ่ะ
เอาหนูไปลงไปถังไปลงถังมา
อุ่นไว้ก่อนอุ่นไว้ก่อน
เอามือเอามือ
เย็นพอไหมอย่างเงี้ย
ไอ้ให้นะ
ทำไมเรียบร้อยจังเลยวะ
ช่วยกันช่วยกัน
เอายังเอายัง
เอ้ยเอา
น้องเบียร์ เบียร์เบียร์ โอ้ยแล้วเย็นตลอดเลย เอาเร็วๆกองรออยู่กองรออยู่ แล้ว
ปูทำไรปูทำไร ปูมาปูเล็กปูเล็ก จะทำครับปูเล็ก